ดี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  รู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดี เราจะไปกลับรถข้างหน้าครับแค่ไฟแดง มาแล้วครับมาแล้วของขวัญวันเด็กครับจากค่ายกฤษณ์สีวรา ครับเชิญชวนเด็กๆไปเที่ยวงานวันเด็กกันนะครับ ในค่ายกฤษณ์สีวราก็จัด นั่นต้องถุงนี่
ครับ ทหารกำลังมาแจกของ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ ชอบไหมชอบไหม
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินแต่พูดไม่ได้
ครับ
แข็งแรงนะคะแรงไวๆนะคะ
ไม่ไม่มีใครพาออกไปข้างนอกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
เรามาหาเองเลยคุณตาเลี้ยงดูกันใช่ไหมคะ
ไปเลยครับ
ชอบ ชอบโอเคนะบ๊ายบายละบ๊ายบาย
เนี่ยมันแก่ได้เลย
นี่นี่นี่นมนะลูกนะนมด้วยนะบ๊ายบาย